มาโอเคนะครับผมเดี๋ยวช่างกุ้งจะมารีวิวเวฟหนึ่งสองห้าไฟเลี้ยวบังลมลำนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนเลยนะครับผมเบื้องต้นเลย จัดสภาพจากทางร้านนะครับผมจัดให้แจ่มๆทำอะไรบ้างไปชมเลยนะครับผมก็ตัวนี้เป็นเวฟหนึ่งสองห้า ตัว หัวฉีดตัวหัวฉีดนะครับผมตัวนี้เป็นรถสีดำล้วนนะครับผมซึ่งสีดำล้วนเนาะก็ไม่ค่อยมีใครแต่งเป็นสีไม่ค่อยมีใครแต่งซึ่งพอจะมาดูคันนี้โอ้ก็ถือว่าสวยนะครับผมก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวช่างกุ้งจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนเลยเบื้องต้นอ่าเดี๋ยวเราชมสภาพภายนอกกันก่อนเลยนะครับผมนี่จะประมาณนี้อ่า จะประมาณนี้นะครับผม ข้างหน้าโช้คหน้าเดิมๆนะครับไม่ได้โหลดนะครับเสร็จแล้วก็โช้คหลังแกซี่สามร้อยสามสิบมิลสปริงแดงแก้วอ่าตัวรองท็อปนะครับตัวนี้ชุดสีแท้หมดเลยคันนี้เป็นดำเงานะครับผมดำล้วนทั้งคันชุดสีแท้เบิกศูนย์พลาสติกดำด้านแท้ทั้งคันเบิกศูนย์นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเสร็จแล้วก็ทำสี อ่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็เบื้องต้นเลยอ่าตัวกระบอกนะครับผมตัวกระบอกทำสีเป็นสี powder coat นะครับผมเสร็จแล้วปั๊มนิชินอ่าตัวนี้เลือกใช้ปั๊มนิชินสีเงินแท้นะครับตามที่ลูกค้าสั่งเสร็จแล้วก็สายเบรกตัวธรรมดาตัวถูกนะครับผม เอส ซี สยามนะครับผมตัวสยามนะครับผมแล้วก็อ่าน็อตสเตนเลสนะครับตัวนี้จานอ่าพร้อม spacer เลือกใช้ของอ่าสวิตนะครับผมจานหมุดตันเลดหมุดตันพร้อม spacer พร้อมน็อตให้เรียบร้อยนะครับผมส่วนวงล้อเลือกใช้เป็นวงล้อซูเปอร์เด็กสีทองอ่อนนะครับอ่ายางเป็นยางคาเมลอ่าโช้คหน้าเดิมๆเลยไม่ได้โหลดนะครับผมคันนี้ยางใช้เบอร์หกสิบทับเก้าสิบนะครับขอบสิบเจ็ดหรือสองสองห้านั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขึ้นไปข้างบนอ่า ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผมก็ปั๊มบนเป็นปั๊มบนเวฟร้อยสิบไอแท้นะครับผมก็เวฟร้อยสิบไอจะแยกปั๊มบนแยกมือเบรกนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ปลอกมือปลอกแฮนด์เดโทน่านะครับอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ไล่ลงมาอ่าทำสีอ่าฝาครอบคลัตช์ด้วยนะครับผมทำสีฝาครอบคลัตช์สีดำหยอดแดง powder coat ไล่น็อตสเตนเลสนะครับผมอ่า ไล่น็อตสเตนเลสน็อตตั้งคลัตช์น็อตน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผมขาเบรกแท้ชุบนะครับผมขาเบรกแท้ชุบนะครับผมเหล็กพักเท้าหน้าทำสีนะครับผมคันสตาร์ทแท้ชุบนะครับผมเสร็จแล้วก็ตัวสเตย์พักเท้าหลังยิงทรายน้ำนะครับผมแล้วก็น็อตสเตย์พักเท้าผู้เมียน็อตยึดท่อนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเสร็จแล้วก็ท่ออ่าท่อสเตนเลสปัดเงาอ่าตัวนี้เป็นท่อสเตนเลสปัดเงาของ พี เอ ที หรือท่อสเตนเลสเสียพัดนะครับผมตัวนี้เป็นผ่าตะแกรงนุ่มๆลูกค้าเอาไว้ใช้งานใส่กันร้อนได้นะครับตัวนี้ใส่กันร้อนได้แล้วก็กันร้อนแท้เป็นเบิกศูนย์นะครับผมแล้วก็มาดูนี่โลโก้สวยๆนะครับ พี เอ ที Racing นะครับส่วนโช้คตัวนี้เป็นโช้คแกซี่นะครับประกันให้หกเดือนอ่าเป็นโช้คแกซี่มีประกันให้หกเดือนตัวนี้โช้คสามร้อยยี่สิบมิลนะครับแต่มีข้อต่อก็คือเพิ่มให้มันสูงสิบมิลเป็นสามร้อยสามสิบมิลสวิงอาร์ม แท้ทำสีนะครับผมดุมหลังอ่าทำสี powder coat นะครับฝาเบรกดุมสเตอร์นะครับผมแกนล้อหลังน็อตตั้งหางปลาหางปลานะครับผมมือลิงสายเบรกหลัง ทู in วัน นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยวงล้อ อ่าก็เป็นซูเปอร์เด็กสีเทาอ่อนเบอร์ยางก็ตัวนี้เป็น หกสิบ เก้าสิบ หรือ สองสองห้า นะครับผม อ่าไล่มาก็ชุดสีแท้สีดำล้วนลายไอนะครับตรงรุ่นก็คือรุ่นไม้ฟ้าท่อดำตัวนี้เป็นสตาร์ทเท้านะครับไม่ได้แปลงสตาร์ทมือแล้วก็บังโคลนหลังแท้เบิกศูนย์นะครับผมแล้วก็แปะอ่าให้เรียบร้อยนะครับผมคำเตือน คิว อาร์ Code นะครับผมดูท่อ เป็นสแตนเลสปัดเงานะอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมฝั่งซ้ายอ่าเดี๋ยวสักครู่พามาดูฝั่งซ้ายนะฝั่งนี้ก็ ใส่โช้คนี่ก็คือไม่ต้องปาดนะครับผมเพราะ ไม่ต้องปาดโช้คนะครับตัวนี้เป็นความสูงสามร้อยสามสิบมิลเราไม่ต้องปาดนะครับผมใส่ได้เลยบังโซ่ทำสีอ่า powder coat นะครับแปะคำเตือน Honda ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ แกนล้อหางปลาน็อตตั้งน็อตโช้คน็อตบังโซ่ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผมสเตย์พักเท้าอ่าตัวนี้เป็นสเตย์พักเท้ายิงทรายน้ำนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็อ่าฝา น็อตสเตย์พักเท้านะครับผมน็อตสเตย์พักเท้าขาตั้งข้างอ่าทำสีดำ powder coat นะครับผมฝั่งนี้ก็เปลี่ยนฝาปิดสเตอร์หน้าให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ ฝายัดไฟดำหยอดแดง powder coat น็อตอุดจานไฟสแตนเลสนะครับผมแล้วก็ติด คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยอ่าจะประมาณนี้เลยนะครับผมสวยๆเฟี้ยวๆตามคำสั่งตามงบของลูกค้าอ่าเดี๋ยวช่างกุ้งจะไปติดเครื่องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมไป มาเดี๋ยวช่างกุ้งติดเครื่องให้เพื่อนๆได้ชมกันไมฟ้าท่อดำนะรุ่นนี้สตาร์ทเท้านะเปิดกุญแจไปขึ้นเป็นหัวฉีดนะครับผมอ่าสตาร์ทเครื่องนะครับตัวนี้สแตนเลส นี่นุ่มๆ นี่ เดินเบาก็เสียงประมาณนี้นะนุ่มๆนะลูกค้าบอกว่าเน้นใช้งานอ่าท่อไม่เอาเสียงดังมากเอาเน้นใช้งานจัดให้เลยนะครับผมเป็นสแตนเลสชุบเงาอ่าสแตนเลสแบบนี้สวยๆนะครับใส่กันร้อนได้ดูดูนะครับผมรอยเชื่อมคอท่อนะครับไม่มีถูไม่มีถูเหล็กพักเท้าอ่าเหล็กพักเท้านี้ไม่มีถูนะอ่าแข้งเครื่องก็ไม่มีถูนะครับผมเฟี้ยวๆนะครับผมสนใจก็อ่าทักมาได้เลยในเพจร้านแสงสว่างมอเตอร์อะไหล่แต่งนางรองนะครับผมก็รีวิวเวฟหนึ่งสองห้าไฟเลี้ยวบังลมเสร็จสับเรียบร้อยนะครับคันนี้จัดสภาพลูกค้าต่างจังหวัดก็พร้อมส่งกลับเรียบร้อยอ่าก็เพื่อนๆเข้ามาชมคลิปกันแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างให้ช่างกุ้งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่างกุ้งอ่าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็อ่ารบกวนอ่าสกิดได้เลยนะครับผมอ่า วันนี้รีวิวไฟเลี้ยวบังลมเรียบร้อยแล้วนะครับทยอยส่งงานให้นะครับผมอ่าเดือนหนึ่งส่งประมาณเจ็ดคันนะครับผมไฟเลี้ยวบังลมอ่าจัดสภาพตามงบของลูกค้านั่นเองนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากรีวิวเสร็จเรียบร้อยก็อ่ะลากันไปก่อนแล้วพบกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปต่อไปจูกะไม่เอาบอมโปนกรุ๊ปกรุ๊ปเนียซัวสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ